เอาแล้วผมสวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็คลิปนี้ผมลำสองคันเลยผมนะครับลุมเลยงานลุมเพราะว่าถนนมันยาวนู่นน่ะ โอ้โหทั้งยาวทั้งใหญ่ครับผม ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่หรอกแต่ว่ายาวครับผม <laughs> นะมาก็เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะครับผมก็เป็นงานลุมครับ <laughs> ดูดิดูภาพดิโอ้โห อะไรล่ะ หันสายพานเข้าหาตัวรถเลยนะผมแม่สุดยอดเลย โอเคมาเดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เปิดสวิตช์ได้เลยไม่ ก็เราก็เปิดคันนี้ แล้วก็เดินไปตรงๆเลยผมไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะผมเดินไปตรงๆเลย นี่ผมเดินไปตรงๆเลยครับผมตรงๆตรงๆเลยนี่แหละไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคผมเราก็มาดูไอ้ตัวนี้เลยนะไม่ต้องเลี้ยวครับผมเดินไปเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยว ไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเคผมโอเค โอเค โอเคครับผมโอ้โหได้ครึ่งรถแล้วโอ้โหได้โคตรเยอะถ้าคันเดียวเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากๆนะทุกคนนะ คันเดียวนะใช้เวลานานจริงๆนะ ผมเคยแล้วคันเดียวนานมากๆเลยครับ แต่ว่า2คันนี่แป๊บเดียวผมนะครับ2คันนี่แป๊บเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราเอาเราปิดคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ครับแล้วก็เดี๋ยวคันนั้นถอยไปนู่นครับผม โอ้ถอยไปเอาแล้วพี่บัสจะมาทำไมเนี่ยมึงใช้ทางมึงหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้อะไรของพี่แกครับเนี่ยฮะ อะไรของพี่แกครับเนี่ยเอียกเบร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 กโอเคประมาณนี้ผมไปเดี๋ยวเราเริ่มกัดกันเลยผม เปิดสวิตช์ครับผมเปิดแล้วก็เปิดตัวนี้ให้มันวิ่งตามครับผมนะ แล้วก็เดินไปตรงครับผมอย่าเลี้ยวนะไปเลย ไปเลย อันนั้นช่างมันนะผมอันนั้นช่างมันนะ ว่าตอนนี้เงินเราก็เยอะแล้วครับผมเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรเงินจากเงินแล้วผมนะครับก็บอกว่าไม่ต้องเลี้ยวจะเลี้ยวทำไมแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานกันทีหลังผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บงานกันทีหลังนะครับ มันก็เดินไปตรงๆดี โอ้โหอะไรของพี่แกเนี่ยโอ้โหดูมัน ดูมันทำ ไปชนรถเราอีกด้วย อะไรของพี่แกเนี่ยใครเป็นคนขับฮะ ตบกระบาลสักหน่อยดีไหมเนี่ย โอเคผมแล้วก็เดี๋ยวปิดไอ้ตัวนั้นก่อนแล้วกันเนาะนะผมปิดไปเลย โอเคผมบืนบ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 นถอยมาถอยมานะผมถอยมาแวบโอเคเดินหน้าแวบ โอเคนะผมปื้อโอเค มาทีนี้ผมจะไม่เลี้ยวจริงๆแล้วนะผมจะไม่เลี้ยวแล้วนะ เมื่อกี้ผมพลาดไปเลี้ยวไงครับผม <laughs> แม่บื้อนะผมคันสองคันเนี่ยมันไวจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันไวนะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ขับทีละคันอยู่ดีก็ไม่รู้มันรู้สึกว่ามันไวดีว่ะ แล้วก็ เปิดครับผมเอาเดี๋ยวเปิดผิด แล้วพี่แกจะ เดี๋ยวเราให้พี่แกกลับรถดีๆก่อนนะ โอเคถอยไปเลยครับผม แล้วพี่แกจะมาทำไมเนี่ยโอ้โหดูรถผมยิ่งพิการอยู่เนี่ย จะมาทำไม บ้าเอ้ย เดี๋ยวเราไปหารถอะไรจอดขวางทางไว้ดีกว่า มันจะมาทำแพะอะไรเนี่ยโอ้ หัวร้อนแล้วนะเนี่ยหัวร้อนแล้วนะเนี่ย จะเลี้ยวไปทำแพะอะไรเนี่ยเฮ้ย ตับจากบาทสะบอล่ะ ไม่รู้จะเลี้ยวไปทำแพะอะไรก็ไม่รู้เลย โอ้โห อะไรของพี่แกเลี้ยวไปแล้วก็ขวางทางเรานะครับ เลี้ยวไปแล้วรู้จักหลบรู้จักอะไรก็ค่อยว่าดีทีอันนี้เลี้ยวไปขวางทาง อะไรของพี่แกครับโอ้โหดูดิ มันจะเลี้ยวมาทำไมเขาไม่ได้ปิดถนนกันเลยเนี่ยโอ้มึงไม่รู้เลยว่าเขาทำถนนมึงจะเลี้ยวมาทำไม อะไรเนี่ยโอ้ยปวดหัวซะเหลือเกินกับไอ้พวกนี้นะครับ ไอ้คนขับรถเรานี่ก็ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยเอาเดี๋ยวกัดดิน้องก็เปิดนี้นะครับผมแล้วก็ถอยไปใหม่ครับผมเอาลืมกัดเหรอ กัดดิ กัดหรือเปล่าเนี่ย เอาทำไมมันไม่กัดอ่ะทุกคน ตัวกัดพังเหรอ โอเคกัดละโอ้โหตัวกัดพังหรือเปล่า โอเคโอ้โหเราจอดซะเบี้ยวเลยนะผม เอาใหม่เดี๋ยว เราล่ำซะเบี้ยวเลยนะ โอ้โห ปื้อโอเคประมาณนี้น่าจะตรงครับผม เราล่ำมาซะเบี้ยวเลยนะเมื่อกี้นะ ไปเอาใหม่มันจะช้าแล้วมันจะเร็วหรือมันจะช้าเนี่ยสองคันเนี่ย แต่ผมว่าเร็วนะ แม่โอเคถอยมาถอยมาถอยมาน้องเฮ้ย ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย ถอยมาถอยมาถอยมานั่นแหละอย่างนั้นแหละเต็มแล้วก็ขายผมเต็มแล้วก็ขายนะครับผมโอ้โหได้ 15,000 นะครับ โอ้ เท่า หินหนึ่งพ่วงหินหนึ่งรถพ่วงนะเท่ากันเลยนะ เท่าหินหนึ่งรถพ่วงนะครับ โอ้โหยอดมากเลยผมโอเคผมปั๊บจอดได้เงี้ยผมมาเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาไปใส่รถคันนั้นต่อผมไป วูน ผมก็ไม่รู้นะมันจะเร็วหรือมันจะช้าผมแต่ความรู้สึกมันเร็วครับผมนะ ผมรู้สึกผมว่ามันไวมากเลยนะ ไม่บืนโอเคผมเพิ่มบืนถอย ผมเห็นรถกัดถนนอยู่แถวบ้านเนี่ยคือล้อหลังมันมีล้อเดียวนะครับล้อหลังเนี่ยมันจะมีล้อเดียวอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนั้นทำไมนะ ทำไมไม่ทำสองล้อไปเลย ไม่โอเคกัดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะถอยไปเลย บืนถอยมาเลย ถ้าเราตั้งลำตรงมันก็จะตรงนะครับถ้าเราตั้งลำเบี้ยวมันก็จะเบี้ยวเลยนะ ไม่ โอเคอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเบี้ยวหรือตรงเลย โอ้โหรู้สึกจะเบี้ยวนะเนี่ย ปั๊บ แค่เราหักนิดเดียวนี่ไอ้นี้ไปเลยนะไอ้นี้ไปเลยนะ หักนิดเดียวเนี่ย อันนี้ไปแล้วไอ้รถบ้าเนี่ย ไม่ไรผมเราก็ถอยไปตรงๆเลยผมถอยไปไม่ต้องเลี้ยวผม ขี้เกียจทำมัน <laughs> นะครับ กัดไปเรื่อยๆผมกัดไปเรื่อยๆนะได้เกือบครึ่งแล้วเห็นไหมโอ้โหโคตรไวนะผมโคตรไวนะ easy มากเลยผม easy มากเลยนะก็ปิดตัวนั้นไป แล้วก็ปิดตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาเอาเดี๋ยวเดินตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะ ไม่โอเค วืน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 เดี๋ยวเดินคันนี้ไปเลยแล้วกันนะผมปึ๊บบืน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  โอเคมันเล็งดีๆก่อนเล็งดีๆก่อนประมาณนี้ผมโอเคมันก็น่าจะตรงอยู่นะ ปั๊บโอเคมันกัดไป อย่างลุมงานลุมก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะวุ่นวายประมาณนี้แหละ งานลุมเนาะ เอาเดินหน้าดิไอ้น้อง บืนบืนมาโดน โอ้โหอันนี้ผมมองภายในนะครับ ที่จริงอันนี้ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นนะเนี่ย โอ้โห เงี้ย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  เสียงกัดครับผมเสียงกัดครับผมเงี้ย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  ยาวไปครับผมยาวไปนะผมโอ้โหจะเสร็จแล้วเห็นไหม สองคันแป๊บเดียวผมนะหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าวะ ใช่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 มันแป๊บเดียวนั่นแหละ จะหรือเปล่าอะไรแล้วนะผมโอเคผมทีนี้ก็ปิดไว้ผมนะครับแล้วก็ทีนี้ก็เอารถคันนั้น เอาปิดคันนี้ก่อนปิดคันนี้ก่อน ขยับมา ด้านหน้าแล้วทีนี้ก็เอารถคันนั้นเอารถคันนี้ไป นะผมรถคันนี้ถอยไปใส่รถคันขาวนะผม โอเคนะ ถอยไปผมถอยไป ถอยมา เอาได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเพลินดีเหลือเกินเนาะ จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้แต่ว่าคันเดียวนี่นานใช้เวลานานนะผมใช้เวลานานจริงๆนะคันเดียวเนี่ย นานกว่านี้อีกนะผมนานกว่านี้อีกนะ โอเคประมาณนี้ผมปุ๊บไป บ้าแล้วก่อนเรายังไม่กลับรถเลยไม่เรายังไม่ตั้งลำรถเลยปึ๊บโอเคประมาณนี้ผม แม่บื้นนะปึ๊บโอเคตั้งลำรถก่อนนะผมตั้งลำรถให้ดีๆก่อนนะครับปึ๊บนี่ แวบแวบโอเคประมาณนี้ผมประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ไป โอเคหมุนใส่ครับผมปุ๊บโอเคนะครับปึ๊บประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมันจะชนรถไอ้ตัวนั้นมาฝั่งนี้ดีกว่าไอ้น้อง โอเคมาฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะชนรถเหลืองของเรานะครับ ไป ครับผมปืดกัดใบจวดๆโหกัดไปจวดๆนะครับผม โอ้โห ยืนก็เบี้ยวแล้ว โอเคกัดไปเรื่อยๆผมกัดไปเรื่อยๆเบี่ยงมาทางนี้หน่อยเบี่ยงมาทางนี้หน่อยน้องโอ้โหชนไปเลย อ๋อเดี๋ยวให้มันอันนี้ก่อนให้ต้องให้มันตั้งลำนิดนึงก่อนค่อยๆขยับค่อยๆขยับ มาบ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 นั่นแหละให้มันเลี้ยวตั้งลำดีๆก่อนถ้าเราวิ่งแบบเร็วๆเลยเนี่ยมันตั้งลำไม่ได้ผม เอาชนไป <laughs> ชนไปชนไป <laughs> ผมเลี้ยวแกล้งมันเฉยๆนี่แหละนะครับ โอ้โหอะไรของพี่แกเนี้ยถอยหน่อยเดินหน้าไปฟู นุ่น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 นะผม โอ้โห อย่างเงี้ยผม เลี้ยวแกล้งมันไปเฉยๆนี่แหละเดี๋ยวเดินหน้าแป๊บบื้นโอเค กัดไปเรื่อยๆผมกัดไปเรื่อยๆนะครับอ๋อโอเคผม ทีนี้ก็ ถอยตามมาไอ้น้อง เอาเดี๋ยวกดเลี้ยวผิดโอ้โห ถอยตามมาถอยตามมา ถอยตามมาดิ ถอยตามมา ผมประมาณนี้ประมาณนี้ถอยตามมา ถอยมาดิ <laughs> โอเคโอเคแล้วก็กัดไปเรื่อยๆผมนะครับถอยตามมาดิไอ้น้อง มันถอยตามอ๋อมันติดครับผมมันติดนะ โอ้โหมันติดอะไรเนี่ย สองก็ดีกว่าหนึ่งครับผมสองก็ดีกว่าหนึ่งแน่นอนครับไปถอยใหม่ โอ้ทีนี้เราก็จะเอาคันนี้ถอยไปแล้วก็เอาคันเหลืองถอยไปก็เป็นว่าเสร็จพิธีแล้วครับผม เท่าที่กะไว้นะ ถ้าไม่ใช่ก็ เดี๋ยว เป็นอีกอย่างหนึ่งนะผม <laughs> ถ้าไม่ใช่มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เอาทำไมมันไม่เปิดอันนี้ให้ล่ะโอเคเปิดแล้วโอเค กด อันนี้ไปถอย ถอยไปเลยถอยไปเลยเดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บอีกทีครับผมเดี๋ยวค่อยเก็บอีกทีนะทำไมมันไม่กัดเราโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห วิ่งอย่างดีอะไรวะ ก็ว่ามันเป็นวิ่งไวๆ นะครับ ไปถอยไป ถอยไปเลย ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา เฮ้ยเสร็จหรือเปล่านี่โอ้ผมว่าน่าจะเสร็จนะน่าจะเสร็จนะ โอเคเรียบร้อยผมโอ้โห สองก็ดีกว่าหนึ่งแน่นอนครับผม ถ้าหนึ่งคันนี่มันนานนะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปย้ายแมคโครมาผมก็ไว้เจอใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับผม สวัสดีครับผม